พบกับ KPI PopCon พูดรัฐธรรมนูญให้สนุกเคี้ยวง่ายเหมือนดูหนัง เข้าคูหารอบหน้า มีคนเขาบอกว่าเราต้องฉลาดครับ
แต่ผมเชื่อว่าคนไทยฉลาด
ฉลาดแล้วเราอาจจะต้องฉลาดแบบประหยัดด้วยครับ เพราะอาจารย์กำลังจะบอกเราว่า ถ้าเราเลือกตั้ง สาม รอบ หมายถึงเลือกตั้งสสลงประชามติรัฐธรรมนูญใหม่ ลงประชามติ เอ็ม โอ ยู สาม ครั้ง เราอาจจะต้องใช้เงินถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท แต่ถ้ารวบเป็นครั้งเดียว เราอาจจะใช้เงินเพียงแค่ หกพัน ล้านบาทเท่านั้นครับ ซึ่งประหยัดเงินไปได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท และ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทเราไปทำอะไรได้บ้าง ก็อาจจะเอาไปเลี้ยงนมโรงเรียนให้กับเด็กนักเรียนไทยได้ หนึ่ง ปีเต็ม หรือสร้างโรงพยาบาลชุมชนดีๆ ขนาด สามสิบถึงหกสิบ เตียงได้ หกสิบ แห่ง หรืออาจจะสร้างถนน สี่ เลนได้ถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ประมาณกรุงเทพถึงโคราชได้เลยนะฮะ ซึ่งหลายคนอาจจะงง เอ๊ะ ทำไมถึงต้องมีบัตรถึง สี่ ใบ เรามาดูกันครับว่า สี่ ใบนี้มีอะไรบ้าง สอง ใบแรกนะครับ คือบัตรเลือกตั้งเหมือนที่เราเคยเลือก บัตรใบแรกเลือกผู้สมัครที่รัก บัตรใบที่สองเลือกพรรคที่ชอบ ส่วนบัตรใบที่สามเป็นบัตรออกเสียงประชามติ ซึ่งอาจจะแบ่งเป็นหนึ่งคำถามหรือสองคำถามก็ได้ คำถามแรกอาจจะถามว่าประชาชนอยากจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ และคำถามที่สองอาจจะถามว่าเห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมกำหนดวิธีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ผ่านรัฐสภานี้แล้วหรือไม่ ซึ่งบัตรใบที่สามนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะแยกเป็นหนึ่งคำถามหรือสองคำถาม ส่วนบัตรใบที่สี่ครับเป็นบัตรใบสุดท้ายจะถามเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม และ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ซึ่งอาจจะแบ่งเป็นสองคำถามคือท่านเห็นด้วยกับการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม หรือไม่หนึ่งคำถาม และเห็นด้วยกับการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สี่ หรือไม่อีกหนึ่งคำถาม สุดท้ายแล้วบัตรสี่ใบเราอาจจะต้องกากัน สี่ ห้า หรือ หก ครั้งนะครับ ก็แล้วแต่คำถามที่เขาจะกำหนดมา อย่างไรก็ตามหากมีการยุบสภาโดยที่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมยังไม่เสร็จ ครม.ไม่ได้เคาะคำถามประชามติก่อนยุบสภา การออกเสียงประชามติก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ และหากไม่มีการทำประชามติ พวกเราก็คงได้แค่เข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งแค่สองใบ ซึ่งฉลาดอะฉลาดแน่ แต่ก่อนจะกาอย่าลืมศึกษาข้อมูลให้เพียงพอก่อนตัดสินใจด้วยครับ และก็ยังเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องให้ข้อมูลประชาชนอย่างเพียงพอด้วยครับ และถ้าจะให้ดีกว่านั้น อย่าลืมกด subscribe ติดตามพวกเราเพื่อทำให้คุณตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ครับกับ KPI PopCon